สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ แอน Napoleon จากช่อง History by Admin Napoleon ถ้าใครชอบคลิปของแอนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สนับสนุนผ่านทาง Super Chat ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยครับ เนื่องจากส่วนใหญ่ก็พูดถึงเรื่องการทหารสงครามอะไรเยอะแยะมานานานครับ คราวนี้พูดถึงแง่มุมของอาหารบ้างนะครับ โดยอาหารที่แอดจะพูดถึงวันนี้นะครับ มันเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่คู่มาอย่างยาวนานกับรัสเซีย และมันก็ไม่ใช่วอดก้านะครับ และมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะครับของรัสเซียไปแล้ว นั่นคือ Kvas หรือคือเบียร์เวอร์ชันของรัสเซียนะครับ โดย Kvas เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ไม่แน่ชัดนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดมาพร้อมกับอารยธรรมโบราณต่างๆ เช่น อียิปต์ เมโสโปเตเมีย หรือกรีกนะครับ โดยเฮโรโดตุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกนะครับ ได้พูดถึงเครื่องดื่มที่เรียกว่าซีฟู้ดนะครับ ซึ่งมันคือการบ่มขอบขนมปังนะครับ เพื่อให้ยีสต์เนี่ยไปทำปฏิกิริยากับขนมปังดังกล่าวนะครับ แล้วทำให้เกิดเป็นเหมือนเครื่องดื่มขึ้นมา และเครื่องดื่มนี้มันก็แพร่หลายเข้ามาในยุโรปตะวันออกตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับ แต่ก็มีบันทึกในสมัยเจ้าชายวลาดิเมียร์แห่งเคียฟนะครับ ผู้นำชาวสลาฟส่วนใหญ่เนี่ยไปนับถือคริสต์ และก็ได้มีกล่าวถึง Kvas นะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นทางการครั้งแรก โดยกล่าวว่าชาวคริสเตียนใหม่นะครับได้รับการเลี้ยงดูจากอาหาร น้ำผึ้ง และ Kvas และยังคงมีตำนานเบื้องหลังการค้นพบ Kvas อีกเรื่องหนึ่งครับของรัสเซีย ซึ่งอันนี้ก็เป็นตำนานนะครับ โดยกล่าวถึงชาวนาคนหนึ่งนะครับ ได้พบถุงข้าว ซึ่งเขาเก็บเกี่ยวมาเนี่ยเป็นรูนะครับ แล้วก็มีน้ำไหลเข้าไป ซึ่งชาวนาคนนี้ก็กลัวเมล็ดข้าวเสียนะครับ ก็เลยรีบบดทำให้มันเป็นแป้งนะครับ แต่แป้งนี้ก็เหมือนใช้ทำขนมปังไม่ได้นะครับ เขาก็เลยตัดสินใจเทน้ำร้อนลงไป แล้วก็บ่มทิ้งไว้นะครับ ในก่อนเกิด Kvas ขึ้นมา นี่เป็นตำนานนะครับ แต่วิธีการผลิต Kvas ก็คล้ายๆอย่างนี้ครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับ วิธีการผลิต Kvas ของแต่ละท้องที่จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละครอบครัวหรือว่าหมู่บ้านเนี่ยมีวิธีการอย่างไร บางครั้งอาจจะมีการเพิ่มกลิ่นของผลไม้หรือว่าจะพืชลงไปเพิ่มเติมนะครับ เพื่อทำให้ Kvas เนี่ยรสชาติดีขึ้น แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ Kvas มักถูกบ่มจากแป้งบาเล่หรือแป้งสาลีนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่อนข้างต่ำมากนะครับ คือ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เรียกว่ากินได้ทุกคนนะครับ ดื่ม Kvas นะครับ ใกล้รับความแพร่หลายไปทั่วยุโรปตะวันออก และทุกชนชั้นก็ดื่มมัน ไม่ว่าจะเป็นชาติติดที่ดิน เป็นทหาร เป็นพระ ไม่ได้ชนชั้นสูงนะครับ มันกลายเป็นเครื่องดื่มที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เหมือนกับชาของอังกฤษ ถึงก็มีสำนวนของรัสเซียว่า เช่นเดียวกับขนมปัง คุณจะไม่มีวันเบื่อ Kvas และ Kvas สำหรับรัสเซียนะครับ พวกเขามองมันว่าเป็นอาหารมากกว่าเครื่องดื่ม เหล่าชาวนาก็มันติดตัวไปด้วยนะครับเวลาทำงานหนักๆ ดื่มเข้าไปแล้วก็รู้สึกมีแรงกระปรี้กระเปร่าทำงานต่อได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย Kvas ยังเป็นพื้นฐานสำหรับอาหารต่างๆของรัสเซียด้วยนะครับ เอาง่ายเลยเอาไปผสมไวน์เหมือนอาหารฝรั่งเศสนะครับ เช่นโอรัสก้าครับ หรือซุปเย็นของรัสเซีย หรือทุรันย่านะครับ หรือซุปขนมปังของรัสเซีย โดย Kvas ปกตินะครับ ถ้าเกิดบ่มตามธรรมชาติเนี่ย ก็จะมีแอลกอฮอล์แค่ราว หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ดังที่กล่าวไปขั้นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันเป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบจริงจังนะครับ ก็ต้องเอามันไปต้มเพิ่ม ซึ่งก็จะได้ Kvas ที่แรงขึ้นนะครับ และในช่วงยุคกลางในแถบยุโรปตอนออก ก็เริ่มเกิดอาชีพ นักบ่ม Kvas ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำ Kvas นอกจากนี้นะครับ Kvas ยังขึ้นชื่อว่าเป็น ที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ซึ่งจริงเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เพราะ Kvas เนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อย ซึ่งกรดแอซิดก็ดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็มีผู้นำหลายคนนะครับที่ชอบ Kvas เช่นพระเจ้าซาร์ปีเตอร์ หรือจอมทัพไร้พ่ายอย่างอเล็กซานเดอร์ซูโวรอฟ และความนิยมของ Kvas นะครับ ก็มาถึงจุดสูงสุดในช่วงศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับ คือปกติพวกชนชั้นสูงรัสเซียนะครับ เขารับวัฒนธรรมฝรั่งเศสมาเยอะนะครับ เขาก็ชอบกินพวกไวน์หรือแชมเปญซึ่งมาจากฝรั่งเศส แล้วก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ พอถึงคริสต์ศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับ ปรากฏว่าไวน์กับแชมเปญเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วย Kvas หมดเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นการแสดงความรักชาติแบบรัสเซีย หรือกลายเป็นสำนวนว่า ความรักชาติแบบ Kvas หรือ Kvas patriot ครับ แม้แต่ทหารในฐานรบนะครับ ก็ชอบดื่มมัน จนกระทั่งมาถึงช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ที่ Kvas เนี่ยเริ่มเสื่อมความนิยมบ้างในหมู่ชนชั้นสูงนะครับ โดยรสชาติที่เปรี้ยว มันเลยถูกมองว่าเป็นอาหารชั้นต่ำนะครับ แต่กระนั้นก็ตามผู้คนส่วนใหญ่ในรัสเซียก็ยังคงชื่นชอบมันอยู่นะครับ การผลิต Kvas ก็เริ่มน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังมีผู้ที่อยากรักษาวัฒนธรรม Kvas ไม่สูญพันธุ์นะครับ ผู้ที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขในกองทัพนะครับ ก็เลยมีการผลักดันให้โรงพยาบาลเนี่ยกลายเป็นที่ผลิต Kvas นะครับ แล้วก็จะปันส่วนให้กับทหารกะลาสีเรือรวมถึงนักโทษนะครับ และทุกกรมทหารนะครับ ก็มีโรงพยาบาลสนามดังกล่าว แน่นอนนะครับว่าก็ทำให้ Kvas เนี่ยยังคงเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ทหารอยู่ จนกระทั่งคริสตศักราช หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับ เมื่อกรมแพทย์ทหารเนี่ยหันมาใช้ชาเป็นเครื่องดื่มแทน Kvas เพราะ Kvas เนี่ยผลิตยากกว่านะครับ รวมถึงจัดเตรียมและเก็บได้ยากกว่าชา นั้นก็ตามนะครับ สมัยสหภาพโซเวียตเนี่ย ก็ได้รับความนิยมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสาเหตุก็มาจาก การคุมเข้มนะครับ ในการผลิตแอลกอฮอล์ของสหภาพโซเวียต ทำให้โรงงานต่างๆนะครับ ที่ผลิตแอลกอฮอล์เนี่ยหันมาผลิต Kvas แทนนะครับ ซึ่งมันก็ได้รับการอนุญาตให้ขายได้ โดย Kvas สมัยโซเวียตนะครับก็ถูกผลิตจากโรงงานนะครับ แล้วก็นำใส่ถังสีเหลืองเนี่ยไปขายตามท้องที่ต่างๆและกลายเป็นเอกลักษณ์ของ Kvas หมักในถังนะครับ มาถึงทุกวันนี้นะครับ Kvas ก็จะคงเป็นเครื่องดื่มที่แพร่หลายในรัสเซียนะครับ รวมถึงยุโรปตะวันออกประเทศต่างๆ ซึ่งก็มีการบรรจุขายในขวดมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนะครับ แอดเคยกิน Kvas นะครับ รสชาติก็อย่างที่เขากล่าวกันนะครับ ออกเดี๋ยวเปรี้ยวๆ เหมือนน้ำส้มสายชูนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละที่รสชาติเป็นยังไง อาจต่างกันก็ได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์เรื่องสั้นๆของ Kvas ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ หรือสนับสนุนได้ช่องทางอื่นนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ